อะระหะโตสัมมาสัม
เป็นบุญของประชาราษฎร์โดยแท้ เพราะพระบารมีในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้แผ่ไพศาลปกเกล้าการเมือง ตลอดจนเทคโนโลยีที่ได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว ทานที่อัญเชิญมานี้เป็นแนวความคิดอันมีคุณค่าสุดที่จะประมาณได้ เป็นดวงประทีปที่ส่อง
ประชุมอยู่ตอนนี้นี่นะครับก็มีพระ พลานามัยต่อขึ้นนะครับพอดีพอพูดถึงเรื่องของศัพท์ราชาศัพท์ในเตอร์นะ
ครับให้เป็นไปโดยธรรมชาติครับพลังกัน ไม่ว่าในภาคของท้องถิ่นนะครับซึ่งมีองค์การบริหารส่วนตำบลก็ดี วันมงคลวันมหามงคลยิ่งใหญ่ของชาติก็คือวันฉัตรมงคลแล้วเรามาทำหน้าที่ในวันที่เป็นมหามงคลอย่างนี้ทุกคืนไปครับ
อย่างแน่นอนใช่ครับในเรื่องของการได้รับสิริมงคลนะครับที่ทุกๆคนจะได้รับจากตรงนี้ครับแล้วก็เราจะมาได้ร่วมการกล่าวคำปฏิญาณตนด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ เขาบอกว่าสำคัญของเรา
หน้าประจำพิธีในพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญวันนี้ครับสงบสันติสามัคคีชาวเมืองสระบุรีเทิดทูนสถาบันนะครับท่านผู้ว่าถาวร พรหมมีชัยก็เป็นภาพอยู่ในแผ่นไวนิลนะครับตามมาด้วยชาวหนองโนรักในหนึ่งนะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์นะครับในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับนำเข้ามา255ถึง2557ครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกนะครับเรื่องหนึ่งนะครับที่เราได้ รับทราบกันครับขอประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับหัวหน้าส่วนราชการครับ พิธีกรจะ เชิญนะครับกราบเรียนเชิญท่าน หัวหน้าส่วนราชการพร้อมทั้งผู้มีเกียรติครับขึ้นสู่บนเวทีครับเพื่อที่จะ ไปกล่าวปฏิญาณตนพร้อมกับอสปทุกท่านที่อยู่ด้านล่างในวันนี้ที่มากันอย่างหนาแน่นนะครับเนืองขนาดเลยนะครับแล้วก็วันในวันครับครับเราก็นะครับในวันนี้แสดงถึงพลังของอาสาสมัครปกป้องสถาบันของ เนี่ยนะครับในจังหวัดพื้นที่จังหวัดสระบุรีครับให้แสดงศักยภาพ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายถาวร พรหมมีชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยข้าราชการและอาสาสมัครปกป้องสถาบันทุกหมู่เหล่า ที่ได้พร้อมกันอยู่ณที่นี้ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทมีต่อปวงพสกนิกรอย่างหาที่สุดมิได้ ระยะเวลาอันยาวนานกว่า6 ทศวรรษ นับแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกาย ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ตลอดมายังความผาสุกประสู่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงครองสิริราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรมเปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอทรงพระเจริญด้วยจตุ